นี่นะครับผู้ชมครับเหลี่ยมนี้เลยนะครับราคา 42,000 ลูกของอะไรครับตาคนนี้
ฮะ
ผสมอะไรมาครับตัวนี้
ประมาณน่ะ
ผสมตัวหรือผสมหลอด
อันนี้ 2 เดือนกว่าๆเลย
โอ้
น้องไงน้องสีแดง
โอ้ <laughs> หนาดีนะตาเนาะ เนี่ยผู้ชมครับดูสิครับโอ้ลูกแรกหรือลูกที่สองครับตา ลูกที่หนึ่งหรือลูกที่สองครับนี่
อันนี้ลูกที่สอง
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆของคุณตานะผู้ชมครับที่คุณตาจะขายวัวเพศผู้ให้เราในราคา 42,000 บาทนะผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับคุณตา ที่นี่ที่ไหนครับ บ้านอยู่ไหนครับตา
บ้านใหม่
บ้านใหม่ตำบล
ตำบลสำโรง
สำโรงอำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณตาไม่มีเบอร์โทรเนาะ
ไม่มี
เดี๋ยวจะให้เบอร์ผมไปแล้วก็โทรมาถ้าคุณตาจะลดได้ประมาณเท่าไหร่ครับตา
ก็ ลด1,000
ลด1,100เนาะเป็น41,000เนาะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมวิธีการเลี้ยงวัวของคุณตาแล้วก็แนวคิดดีๆไปชมกันครับ คุณตาเริ่มต้นวัวกี่ตัวครับนี่
โหเริ่มต้น มัน2 ตัว
สองตัว
เท2 ตัว
แล้วก็มี
ก็ขายบ้างอะไรบ้าง
ครับผมแล้วก็มีทั้งหมดนี้ให้ลูกให้หลานใช่ไหม
ให้ลูกแล้ว ให้2 คนแล้ว
อ๋อเป็นมรดกได้เลยเนาะ
นี่ ให้แล้วก็ได้เป็นฝูงเลย
<laughs> อันนี้คือวัวที่แบ่งลูกหลานแล้วนะตาเนาะแต่ว่าคุณตาก็ยังเลี้ยงตัวเองบ้าง
แบ่งแล้ว เลี้ยงตัวเองบ้าง
โอ้เนี่ยผู้ชมครับตอนนี้วัวมันก็รอเข้าคอกไปกินหญ้านะตาเนาะ โอ้ตัวนั้นสวยอย่างไรครับตา พาผมไปดูหน่อยครับ โอ้มันหนาเนาะตาเนาะ
หนานี่
เหมือน
นี่ของตะทิงเลย
อ๋อผสมเทียมกับตะทิงใช่ไหม
<laughs> เชื่อตะทิง
หมอวัวที่เขาไอ้ร้อยจมูกวัวนะผู้ชมครับตอนนี้กี่เดือนแล้วครับตานี่
อันนี้ 2 เดือนกว่าๆเลย
โอ้
น้องไงน้องสีแดง
โอ้ <laughs> หนาดีนะตาเนาะ เนี่ยผู้ชมครับดูสิครับโอ้ลูกแรกหรือลูกที่สองครับตา ลูกที่หนึ่งหรือลูกที่สองครับนี่
อันนี้ลูกที่สอง
จมูกมันสีชมพูหมดเลยนะตาเนาะเนี่ยผู้ชมครับ โอ้สวยจริงๆนะผู้ชมครับ แม่ก็ไม่รู้สึกว่าจะไม่อันนั้นเท่าไหร่นะตาเนาะ ไม่เขาเรียกว่าไม่ดุเท่าไหร่เนาะ
ไม่ดุหรอก
ยังพอเดินดูได้นะผู้ชมครับก็ เป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะผู้ชมครับขวามือนี้ก็คือวัวที่แบ่งให้ลูกให้หลานนะตานี่ใช่ไหมเนี่ย ฝูงนี้เลยใช่ไหม
หนูแบ่งแล้วก็เขาไปเลี้ยงก็เป็นฝูงแล้ว
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ
ให้ตัวหนึ่งแล้วก็ไปเลี้ยงไป ก็ได้เป็นฝูง
<laughs> ครับผมคุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้โหหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วใช่ไหมครับทำไมถึงมาเลี้ยงวัวครับตา
ก็อาชีพเนาะ
อาชีพ
<laughs> อาชีพ
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
ก็ทำนาแล้วก็เลี้ยงวัว
อ๋อทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวควบคู่กันไป
นั่นแหละ
ส่วนตัวผู้ตัวนี้คุณตาจะขายเนาะ
ครับ
คุณตาอยากจะขายราคาเท่าไหร่ครับ
40 กว่าแล้ว
40 กว่า
ครับ
มาชัดๆเลยตา41 42 43 44 42วัวกี่ปีครับตาตัวนี้
42 อันนี้มันเกือบ3 ปีแล้ว
เกือบ3 ปีวัวเพศผู้
ตัวผู้
โอ้ใหญ่นะผู้ชมครับดุไหมตาตัวนี้
ไม่ดุ
ตาคุณตาจับให้หน่อยครับ <laughs> ตาไม่ดุ ตัวนี้นะผู้ชมครับคุณตาจะขายราคา40เท่าไหร่ครับคุณตาเมื่อกี้
42
42เนาะ 42,000วัว3 ปี
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับวัวสูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณตาตัวนี้
ไม่รู้นะ
ถึงไม่รอ
อาจจะเม็ดว่ามั้ง
คุณตาจับถูคอมันได้ไหมครับให้มันยืนนิ่งๆถูคอมัน
ได้ได้
โอเคครับผู้ชมครับ นี่นะครับผู้ชมครับเหลี่ยมนี้เลยนะครับราคา 42,000ลูกของอะไรครับตาคนนี้
ฮะ
ผสมอะไรมาครับตัวนี้
ประมาณน่ะ
ผสมตัวหรือผสมหลอด
อันนี้ซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อเข้ามาอีกที
ครับซื้อมาแต่ เล็กๆ
ซื้อมาแต่เล็กอ่ะคุณตาปล่อยได้เลยครับ ตัวนี้ราคา 42,000ข้อดีของตัวนี้คือเชื่อง ยังไม่เคยผสมอะไรมานะตาเนาะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับก็ ไล่เรียงให้ดูชัดๆนะผู้ชมครับราคา 42,000วัวบรามันลูกผสม อายุ3 ปีสาเหตุที่ขายเพราะอะไรครับคุณตา ทำไมถึงอยากขายครับ
ก็ ช่วงนี้ก็ทกสแล้ว
<laughs> โอเคผู้ชมครับช่วงนี้ธกส.คุณตาก็เลยอยากจะขายวัวนะผู้ชมครับถ้าใครสนใจยังไงคุณตามีเบอร์โทรเนาะ
โอ้ไม่เคย
ไม่เคยใช้โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรผมไปแล้วกันถ้าขายเดี๋ยวผมจะให้พ่อผมมาบอกแล้วกันว่ามีคนซื้อเนาะโอเคนะผู้ชมครับตัวนี้ราคา42นะผู้ชมครับวัวบรามันลูกผสม
ใช้โทรศัพท์เลย ครับครับ
นี่วัวอะไรครับตาทำไมตัวเล็กจังเลยเนี่ย
อันนี้ วกนอน
วัวกระโน
<laughs>
แต่ว่า
อันนี้ของ
มัน ของลูก
ลูก
อ๋อของลูกวัวกระนอ อันนั้นวัวของคุณตาไหมนั่น
นี่ของตา
คุณตามีวิธีการดูไหมว่าวัวมันสวยมันดูยังไงตา ในความรู้สึกของคุณตาน่ะ
ก็ ถ้าอ้วนก็เมื่อโครงใหญ่ๆก็มันสวยแหละ
โครงใหญ่ๆมันถึงจะสวย
โครงใหญ่ๆ
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับ โอ้ตัวนี้ท้องใหญ่นะตา คุณตาให้กินอะไรบ้างครับวัวนี่
วัวไม่เคยกินอะไรวัวนี่
อ๋อธรรมชาติเลยใช่ไหมกินแต่หญ้าใช่ไหม
กินแต่หญ้าเลย
เวลาวัวไม่สบายคุณตามีวิธีการสังเกตไหม
ก็วัว อาจจะจมูกมันไหล
มีน้ำมูกแล้วอะไรอีกครับตา
ก็อาการอย่างนั้นแหละ
แค่นั้นใช่ไหมอ๋อเมื่อที่ผ่านมาที่เป็นโรคตุ่มๆกันวัวของคุณตาเป็นไหม
ก็มีไอ้นั้นปากเปื่อยนั้น
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยเป็นด้วย
เป็นปีที่แล้ว
เป็นปีที่แล้วแต่
แต่ของปู่โอ้ยของลุงไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นอ๋อคุณตามีวิธีการจัดการไงบ้างครับที่คอก
ไม่เคยเป็น ก็ไม่มีหาหรอกไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคครับผู้ชมครับโอ้ ผู้ชมครับตัวนี้สวยจังเลยอันนี้ผสมบรามันเนาะมาเนาะตาเนาะ
อันนี้บรามัน
ตัวนี้กี่ปีกี่เดือนแล้วครับนี่
ปีละ3 เดือนมั้ง
3 เดือน
ช่วงกฐินน่ะ
ช่วงกฐิน
ออกวันกฐินพอดีเลย
อ๋อวันกฐินเลย
วันกฐินใช้ชื่อกฐิน
อย่าบอก ของอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าบอกว่าชื่อน้องกฐิน <laughs> ตัวนี้ได้ประมาณ3 เดือนใช่ไหมตา ผสมบรามันมานะผู้ชมครับเพศเมียด้วยลูกของตัวไหนพ่อตา
นี่มีเสื้อแดง
อ๋อแม่มันอยู่นี่นะผู้ชมครับ แต่ว่าแม่ตัวนี้ให้ลูกสวยเลยใช่ไหมตาเนี่ย
ให้สวย
ตัวนี้ให้แม่มาให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับตาเนี่ย
อันนี้เพิ่งได้ 4
ลูกที่สี่
ลูกที่4
กลัวมันสักกี่อายุมันถึงจะหมดให้ลูกครับตา
โอ้ตั้งนาน
เท่าที่ตาเคยเลี้ยงมาน่ะสักกี่ปีมันถึงจะไม่มีลูกครับตา
ก็วัวช่วงนี้ก็ พวกนี้ก็3 ปี มี2 ลูก
3 ปี2ลูก ถ้าวัวไทยบ้านนะครับ
ไทยบ้านก็ปีละ
ปีละลูกอ๋อ
ตัวปีละลูกปีละลูก
ผู้ชมครับคุณตาเขาบอกว่าถ้าวัวบรามันเนี่ย
ลูก
3 ปีให้ลูก2 ครั้งแต่ถ้าวัวไทยบ้านก็ปีละตัว ตัวนี้แหละครับ เหมือนกันไหม
เหมือนกันแหละ
เหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ก็ลูกมีตัวแดงนี่แหละ
อ๋อผู้ชมครับ ไอตัวแดงเนี่ยผู้ชม่ครับ
นี เพิ่งได้2
2 ปี
นี่2 ลูก
2 ลูกแต่ว่าตัวแดงนี้ให้ลูกสวยเนาะ
อันนี้ 4
เนี่ยผู้ชมครับให้ลูกออกมาเป็นตัวนี้นะผู้ชมครับเป็นวัวชาเล่ผสมบรามันคุณตามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมดูไงมันให้ลูกสวย
ไม่เคยดูอันนี้ก็
ไม่
ใช้ไอ้ทิ้งแหละ
ใช้หมอทิ้งมาผสมให้อ๋อ
โมทิงอันนี้ก็ของโมทิง
ครับผม
อันนี้ซื้อมานี่
โอ้ อ๋อซื้อมาตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่ครับคุณตา
โอ้ตอนนั้น ไม่ค่อยแพงอะตอนนั้น 30,000หรือเท่าไหร่นี่แหละ
นานแล้วใช่ไหมครับตา
นานแล้ว
โอเคครับผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆนะผู้ชมครับสังเกตว่าวัวของคุณตาก็จะเป็นวัวไทยบ้านผสมบราหมันนะตาเนาะ
มัน
เนี่ยมันตื่นผมนะผู้ชมครับบริเวณด้านนู้นคือ แปลงหญ้าของคุณตานะครับเดี๋ยวเราไปชมแปลงหญ้าของคุณตานะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตา ทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับตาถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็ ให้ ทำนาแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ปลูกหญ้าอย่างนี้แหละ
ก็ประมาณนี้นะ
พอได้กิน
พอได้กิน โอเคครับผู้ชมครับ ภูมิใจ
ภูมิใจ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ